ความรักอันแสนโรแมนติกและขมขื่นของกษัตริย์เฮนรี่ที่ 8 กับราชินีทั้ง 6 ของเขา ย้อนกลับไปในคริสตศตวรรษที่ 16 กษัตริย์เฟอร์ดินานด์ที่ 2 แห่งอารากอน ผู้ทรงอิทธิพลในยุโรปตะวันตก ต้องการสร้างพันธมิตรแองโกลสเปนเพื่อต่อต้านฝรั่งเศส จึงได้ส่งพระราชธิดาองค์หนึ่ง คือเจ้าหญิงแคทเธอรีนแห่งอารากอน ให้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล มาแต่งงานกับเจ้าชายอาเธอร์แห่งเวลส์ พระโอรสองค์โตในพระเจ้าเฮนรี่ที่ 7 แห่งอังกฤษ หลังจากแต่งงานกันได้ไม่นาน เจ้าชายอาเธอร์ก็สิ้นพระชนม์จากโรคเหงื่อออก ทิ้งให้เจ้าหญิงแคทเธอรีนเป็นม่ายในวัยเพียง 16 ปี ด้วยความที่พระเจ้าเฮนรี่ที่ 7 เกรงว่ากษัตริย์เฟอร์ดินานด์จะมาเอาสินสอดทองมั่นจำนวน 200,000 ดูเคสคืน พระองค์จึงให้เจ้าหญิงแคทเธอรีนหมั้นกับเจ้าชายเฮนรี่พระโอรสองค์รองแทน ต่อมาเมื่อเจ้าชายเฮนรี่ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ทั้งคู่ได้จัดงานแต่งงานอย่างเอิกเกริกในปี 1509 หลังจากนั้นตั้งแต่ปี 1510 ถึงปี 1518 เป็นห้วงเวลาที่ความรักของทั้งคู่เฟื่องฟูถึงขีดสุด ในช่วงที่พระเจ้าเฮนรี่ไปออกรบในสงครามอังกฤษสกอตแลนด์นั้น มีบันทึกว่า พระราชินีแคทเธอรีนคอยพร่ำสวดภาวนาแก่องค์กษัตริย์ทุกคืนวัน และเมื่อครั้นกองทัพสกอตบุกเข้ามาในเขตมิดแลนด์ พระนางได้ขึ้นขี่ม้ากล่าวปลุกใจแก่ทหารทั้งที่ยังทรงพระครรภ์อยู่ จนเมื่อช่วงท้ายของสงคราม พระนางได้ส่งเสื้อคลุมของกษัตริย์เจมส์ที่ 4 แห่งสกอตแลนด์ที่สิ้นพระชนม์ในสนามรบไปให้พระเจ้าเฮนรี่ดูถึงพระราชวัง พระราชินีแคทเธอรีนให้กำเนิดลูกชายลูกสาวรวม 6 พระองค์ แต่มีเพียงเจ้าหญิงแมรี่พระองค์เดียวที่รอดชีวิต เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า พระราชินีก็ยังไม่สามารถมีลูกชายให้พระเจ้าเฮนรี่ได้ ทำให้กษัตริย์เกิดความเบื่อหน่ายและเริ่มมองหาหญิงอื่น เอลิซาเบธ บรอนต์ นางกำนัลได้ให้กำเนิดเฮนรี่ ฟิตรอย ลูกนอกสมรสคนแรกของพระเจ้าเฮนรี่ ตามมาด้วยนางสนองพระโอษฐ์แอนน์ โบลีน ผู้ซึ่งกษัตริย์ใช้เวลาเกี้ยวพาราสีนานถึง 7 ปี จนทั้งคู่ได้แอบพอดรักกันอย่างลับๆเรื่อยมา ในปี 1527 พระเจ้าเฮนรี่ต้องการกำจัดพระราชินี โดยใช้ข้ออ้างว่า การที่พระองค์แต่งงานกับอดีตภรรยาของพี่ชาย คือเจ้าชายอาเธอร์นั้น ทำให้พระเจ้าพิโรธ และไม่ประทานลูกชายมาให้ พระองค์จึงยื่นคำร้องขอหย่าไปยังกรุงโรม แต่สมเด็จพระสันตะปาปาเคลเมนที่ 7 ไม่ลงนามอนุญาต เนื่องจากเกรงอิทธิพลของจักรพรรดิชาร์ลที่ 5 แห่งสเปน หลานชายของพระราชินีแคทเธอรีน ส่งผลให้ชีวิตคู่อันขมขื่นดำเนินต่อไป ในขณะที่ความรักระหว่างกษัตริย์กับแอนน์ โบลีนค่อยๆก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ จนทั้งคู่แอบแต่งงานกันอย่างลับๆ ในวันที่ 25 มกราคม ปี 1533 5 เดือนหลังจากนั้น พระเจ้าเฮนรี่ประกาศตัดขาดจากกรุงโรม และสถาปนาศาสนาคริสต์นิกาย Church of England ขึ้น รวมไปถึงถอดยศพระราชินีแคทเธอรีน และเนรเทศไปยังปราสาทคิมโบตัน ที่นั่นพระนางถูกสั่งกักบริเวณ ห้ามเห็นหน้าลูกสาวตลอดชีวิต ทำได้เพียงสวดอ้อนวอนพระเจ้าจนร่างกายทรุดโทรม และสิ้นพระชนม์ในวันที่ 7 มกราคม ปี 1536 รวมอายุ 50 พรรษา พระศพถูกนำไปฝังที่มหาวิหารปีเตอร์บระ ทางด้านของแอนน์ โบลีน ได้รับการสวมมงกุฎเป็นพระราชินีเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน ปี 1533 พระนางถูกเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนในฐานะราชินีองค์ที่สองแห่งอาณาจักรอังกฤษ กษัตริย์เฮนรี่หลงไหลในสิริโฉมของพระนางมากจนไม่เป็นอันทรงงาน พื้นเพของพระราชินีแอนน์ โบลีนนั้น พระนางเป็นลูกสาวของโทมัส โบลีน เอิร์ลแห่งวิลเชียร์ กับเลดี้เอลิซาเบธ โฮเวิร์ด ในวัยเด็ก พระนางถูกส่งไปปรนนิบัติพระราชินีโคลดแห่งฝรั่งเศส ก่อนจะเดินทางกลับมาอังกฤษเพื่อแต่งงานกับเจมส์ บัตเลอร์ เอิร์ลแห่งออร์มอนต์ แต่เจมส์ถูกประหารชีวิตข้อหากบฏ นางจึงเข้าวังไปเป็นนางสนองพระโอษฐ์ของพระราชินีแคทเธอรีนแห่งอารากอน และได้มั่นหมายกับลอร์ดเพอร์ซี่ แต่การมั่นก็ถูกยกเลิกไป เพราะพระเจ้าเฮนรี่ได้เล็งเธอไว้แล้ว พระองค์เกี้ยวพาราสีนางอยู่นานจนได้มาเป็นราชินีองค์ที่สอง ความงามของพระนางนั้นงดงามถึงขนาดที่เซอร์โทมัส ไวแยต กวีดังในสมัยนั้นได้พรรณนาถึงพระนางไว้ในกลอนว่า งดงามราวกับเพชรกะรัตที่ล้อมรอบด้วยอัญมณีเลอค่า ถึงแม้ว่าพระนางจะงดงามแค่ไหน แต่นิสัยเอาแต่ใจและใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายย่อมไม่เป็นที่พอใจของกษัตริย์และขุนนาง โดยมีขุนนางจำนวนหนึ่งแสดงตัวเป็นปฏิปักษ์อย่างชัดเจน พระราชินีแอนจึงได้สั่งประหารชีวิตศัตรูทางการเมืองไปหลายคนเพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู เวลาก็ล่วงเลยไป พระนางแท้งพระครรภ์หลายครั้ง และให้กำเนิดพระราชธิดาเพียงพระองค์เดียวคือเจ้าหญิงเอลิซาเบธ โดยที่ยังไม่มีพระราชโอรสให้พระเจ้าเฮนรี่ ซึ่งในขณะนั้นเจนซีมัวร์ได้เข้ามาเป็นนางสนองพระโอษฐ์ของพระราชินี กษัตริย์เฮนรี่ที่กำลังต้องการผลิตทายาทชาย จึงเกี้ยวพาราสีเจนซีมัวร์ และได้ใช้วิธีกำจัดพระราชินีแอนโดยยื่นข้อกล่าวหาว่า พระนางเป็นผู้ทรยศพระองค์โดยการที่ไปมีความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดและคนสายเลือดเดียวกัน ซึ่งโทมัส แครนเมอร์ อาร์คบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีได้พิสูจน์แล้วพบว่ามีความผิดจริง คำพิพากษาจึงถูกอ่านขึ้น เป็นผลให้พระราชินีแอนพร้อมผู้ถูกกล่าวหา 5 คน ถูกประหารชีวิตที่หอคอยแห่งลอนดอนในปี 1536 โดยหลังจากนั้นพระศพของพระราชินีแอนโบลีนถูกนำไปฝังที่ชาเปลรอยัล มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์แอดวินคิวล่า วันรุ่งขึ้นหลังจากการประหารชีวิตพระราชินีแอนโบลีน พระเจ้าเฮนรี่ได้มั่นกับเจนซีมัวร์ ก่อนที่จะอภิเษกสมรสกันอย่างเป็นทางการในอีก10 วันต่อมา หลังจากเจนขึ้นเป็นราชินีแล้ว ราชสำนักอังกฤษเข้าสู่รูปแบบระบบระเบียบ แฟชั่นฟุ่มเฟือยจากฝรั่งเศสที่เคยนิยมในสมัยพระราชินีแอน ถูกแทนที่ด้วยแฟชั่นทิวดอร์ดั้งเดิม อันเนื่องมาจากพระราชินีเจนเป็นผู้เรียบง่ายและเป็นระบบระเบียบมาก พื้นเพของพระราชินีนั้น พระนางถือกำเนิดในวูฟฮอลล์ มณฑลวิลเชียร์ เป็นลูกสาวของเซอร์จอห์นซีมัวร์แห่งวิลเชียร์ กับเลดี้มาเจอรีซีมัวร์ ในวัยเด็ก พระนางไม่ได้รับการศึกษาที่สูงส่งเทียบเท่ากับราชินีองค์อื่นๆของพระเจ้าเฮนรี่ แต่เธอมีความสามารถเป็นเลิศในด้านการเย็บปักถักร้อย และเรื่องงานบ้านงานเรือน จนเมื่อพระเจ้าเฮนรี่เสด็จมาเยี่ยมเซอร์จอห์นซีมัวร์ถึงวิลเชียร์ และได้เริ่มตกหลุมรักเจนตั้งแต่แรกเห็น เป็นผลให้ครอบครัวของเธอส่งเธอเข้าวัง ไปเป็นนางสนองพระโอษฐ์ของพระราชินีแคทเธอรีนแห่งอารากอน ตามมาด้วยพระราชินีแอนโบลีน ก่อนจะได้รับการแต่งตั้งเป็นพระราชินีในที่สุด เมื่อขึ้นเป็นราชินีแล้ว พระนางได้สร้างความสัมพันธ์อันดีกับเจ้าหญิงแมรี่ในฐานะแม่เลี้ยง จนเจ้าหญิงกลับมามีความสัมพันธ์อันดีกับพระเจ้าเฮนรี่ผู้เป็นบิดาไปโดยปริยาย ลอร์ดจอห์น รัสเซล เอิร์ลแห่งเบดฟอร์ด ได้บันทึกไว้ว่า พระราชินีเจนองค์นี้นั้น แม้ไม่ได้มีความงดงามเทียบเท่ากับราชินีองค์ก่อน แต่ความเรียบง่ายของพระนางนั้นเป็นเสน่ห์ที่น่าเข้าหายิ่งนัก ในเดือนมกราคมปี 1537 พระราชินีเจนได้ตั้งครรภ์และได้ให้กำเนิดเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดในวันที่ 12 ตุลาคมปีเดียวกันนั่นเอง ซึ่งหลังจากให้กำเนิดพระราชโอรสได้เพียง 12 วัน พระราชินีเจนก็สิ้นพระชนม์โดยไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด ซึ่งแพทย์ในสมัยนั้นวินิจฉัยไว้ว่า พระนางอาจสิ้นพระชนม์จากการติดเชื้อจากรก หรือไม่ก็มีสภาวะไข้แทรกซ้อนหลังคลอด แต่ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตาม การจากไปครั้งนี้สร้างความทุกข์ระทมใจแก่พระเจ้าเฮนรี่เป็นอย่างมาก พระองค์ไม่ยอมออกจากห้องนอนเป็นเวลาหลายวัน และใส่ชุดดำไว้ทุกข์ตลอดเวลา 3 เดือนหลังจากนั้น ทางด้านพระศพของพระราชินีถูกจัดงานอย่างสมพระเกียรติ ก่อนจะนำไปฝังไว้ที่โบสถ์เซนต์จอร์จ ปราสาทวินเซอร์ 1 ปีหลังจากการจากไปของพระราชินีเจนซีมัวร์ พระเจ้าเฮนรี่ก็เริ่มวางแผนที่จะแต่งงานกับลูกสาวของดยุคแห่งคลีฟ เนื่องมาจากพระองค์ต้องการหาพันธมิตรโปรเตสแตนต์ในเยอรมัน และเพื่อเพิ่มความเป็นวัยรุ่นให้กับตน ว่าแล้วจึงได้ส่งฮานโฮไบ จิตรกรมือฉมังแห่งราชสำนัก ไปวาดภาพเหมือนของแอนแห่งคลีฟ ลูกสาวของจอห์นดยุคแห่งคลีฟ โดยมีทูตอังกฤษจำนวนหนึ่งเดินทางไปสังเกตการณ์ด้วย นิโคลัส วัตตัน ทูตอังกฤษได้เขียนรายงานมายังเสนาบดีโทมัส ครอมเวลว่า แอนแห่งคลีฟนั้นใช้เวลาว่างส่วนใหญ่ไปกับการเย็บปักถักร้อย ความสามารถในงานเพลงงานดนตรีก็ไม่มี พูดได้แค่ภาษาเยอรมันภาษาเดียว และยังขาดทักษะทางสังคมอีกมาก เห็นทีคงจะยากในการใช้ชีวิตคู่กับพระเจ้าเฮนรี่ ซึ่งรายงานดังกล่าวสร้างความไม่ชอบใจให้กับโทมัส ครอมเวลเป็นอย่างมาก ต่อมาในช่วงเดือนเมษายน ปี 1539 ฮันส์ โฮไบเดินทางกลับมาอังกฤษพร้อมกับภาพวาดของแอนแห่งคลีฟ พระเจ้าเฮนรี่ได้เห็นภาพวาดนั้นก็เกิดตกหลุมรักในเสน่ห์ของคู่หมั้นสาวตั้งแต่แรกเห็น ทั้งใบหน้าทั้งเครื่องประดับ ครบครัน ดุจสวรรค์สรรสร้างนางมาให้ พระองค์ใช้เวลารอคู่หมั้นอย่างใจจดใจจ่ออยู่นานหลายเดือน จนในที่สุดวันที่ 1 มกราคม ปี 1540 แอนแห่งคลีฟเดินทางมาถึงอังกฤษ ทันทีที่พระเจ้าเฮนรี่เห็นใบหน้าจริงๆของเธอ ก็ถึงกับรีบกระซิบให้เสนาบดีรีบหาทางขัดขวางงานแต่งให้เร็วที่สุด เพราะใบหน้าจริงๆของเธอนั้นไม่ได้งดงามเหมือนในภาพวาดแม้แต่น้อย ถึงแม้จะไม่ชอบสักเพียงใด แต่การแต่งงานของแอนกับพระเจ้าเฮนรี่ก็ต้องดำเนินต่อไป เพราะดยุคแห่งคลีฟได้จ่ายสินสอดกว่า 100,000 ฟลอรินมาแล้ว ชีวิตคู่หลังการแต่งงานนั้นเป็นไปได้อย่างถูไถ พระเจ้าเฮนรี่พยายามจะหาทางหย่าอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่ราชินีแอนผู้ใส่ซื่อได้เอาแต่เล่าเรื่องราวความน่ารักของสามีให้กับเคาเต็ดแห่งลัดแลนด์ฟังว่า พระเจ้าเฮนรี่เฝ้าจูบราตรีสวัสดิ์กับเธอทุกคืนและยังนอนจับมือกันด้วย แต่เคาเต็ดแห่งลัดแลนด์ได้ตอบกลับไปว่า มันควรจะมีอะไรที่มากกว่านี้หากต้องการมีทายาท ซึ่งไม่น่าใช่เรื่องดีแน่หากยังเป็นแบบนี้ทุกคืน แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไร พระเจ้าเฮนรี่ก็ไม่ได้มีทายาทกับราชินีแอน หลังจากแต่งงานกันได้ 6 เดือน พระเจ้าเฮนรี่ก็หย่ากับพระราชินีแอนในที่สุด และลดสถานะพระนางให้เป็นน้องสาวสุดที่รักของกษัตริย์ รวมทั้งย้ายให้ไปอยู่ณสถานที่ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพระราชวังริชมอนด์ ปราสาทเฮฟเวอร์ บ้านแอนแห่งคลีฟ และคฤหาสน์เชลซี ก่อนที่พระนางจะสิ้นพระชนม์ที่นั่นในปี 1557 รวมอายุ 42 พรรษา พระศพถูกนำไปฝังที่เวสต์มินสเตอร์แอบบีย์ ทางด้านของพระเจ้าเฮนรี่วัยเกือบ 50 พรรษา หลังจากหย่ากับพระราชินีแอนแห่งคลีฟได้ 3 สัปดาห์ ก็ได้แต่งงานใหม่กับหญิงสาวรุ่นลูก แคทเธอรีน โฮเวิร์ด วัย 17 ปี หญิงสาวผู้ซึ่งพระเจ้าเฮนรี่ได้หมายปองไว้ตั้งแต่ยังไม่หย่ากับอดีตราชินี แคทเธอรีน โฮเวิร์ดนั้นเป็นนางสนองพระโอษฐ์ของพระราชินีแอนแห่งคลีฟ เธอเกิดราวๆปี 1523 ที่แลมเบิร์ต เป็นลูกสาวของลอร์ดเอ็ดมันด์ โฮเวิร์ด กับเลดี้จอย คาลเปปเปอร์ เมื่ออายุได้ประมาณ 10-12 ปี แคทเธอรีนถูกส่งไปอยู่กับแอกเนส โฮเวิร์ด ดัชเชสแห่งนอร์ฟอล์กผู้เป็นย่าเลี้ยง ที่นั่นเธออยู่ร่วมกับเหล่าหญิงสาวและข้ารับใช้ชายมากมาย โดยที่กฎระเบียบของบ้านก็ไม่ได้เคร่งครัดเท่าที่ควร เป็นผลให้เกิดช่องโหว่ระหว่างหญิงชายขึ้น ครูสอนดนตรีเฮนรี่ แมน็อก และขุนนางหนุ่มฟรานซิส เดเรแฮม ได้ลอบมีความสัมพันธ์กับเธออย่างลับๆ จนเมื่อเรื่องเริ่มแดง ดยุคแห่งนอร์ฟอล์กลุงของเธอจึงได้ส่งแคทเธอรีนเข้าวังไปเป็นนางสนองพระโอษฐ์ของพระราชินีแอนแห่งคลีฟ ก่อนจะได้มาเป็นราชินีองค์ที่ 5 ของพระเจ้าเฮนรี่ในที่สุด ใบหน้าอันงดงามของราชินีสาวแรกรุ่นนั้น สร้างความหลงใหลในเรือนร่างแก่กษัตริย์วัยกลางคนเป็นอย่างมาก ถึงกับได้ตั้งฉายาให้พระนางว่าราชินีกุหลาบไร้หนาม แต่ถึงกระนั้นชีวิตของราชินีสาวในรั้ววังก็ไม่ได้เป็นไปอย่างเรียบง่าย ความสัมพันธ์ของเธอกับลูกเลี้ยงอย่างเจ้าหญิงแมรี่ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก อีกทั้งเหล่าขุนนางคู่แข่งก็ต่างจ้องจับผิดเธอตลอดเวลา เวลาผ่านไปหลายเดือน พระราชินีเริ่มแอบมีความสัมพันธ์กับโทมัส คาลเปปเปอร์ ทหารคนสนิทของพระเจ้าเฮนรี่ ทั้งคู่ลอบติดต่อกันอยู่นานหลายเดือน จนเมื่อเรื่องรู้ถึงหูของพระเจ้าเฮนรี่ พระองค์ไม่เชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นจริง จึงสั่งให้มีการสอบสวนอย่างละเอียด จอห์นและแมรี่ รัสเซล อดีตข้ารับใช้ได้เขียนรายงานเล่าถึงความสัมพันธ์ในอดีตของราชินีกับครูสอนดนตรีและฟรานซิส เดเรแฮม มอบให้แก่อาร์คบิชอปโทมัส แครนเมอร์นำไปพิจารณาคดี ผู้ต้องสงสัยและครอบครัวโฮเวิร์ดถูกสอบสวนอย่างจริงจัง จนได้คำพิพากษาอันนำไปสู่การประหารชีวิตฟรานซิส เดเรแฮม และโทมัส คาลเปปเปอร์ ในปี 1541 ที่เขตไทเบิร์นในมิดเดิลเซ็กซ์ ทางด้านของพระราชินีแคทเธอรีนถูกปลดลงจากตำแหน่ง และถูกส่งไปกุมขังที่ไซออนแอบบีในมิดเดิลเซ็กซ์ ก่อนจะถูกนำตัวไปประหารชีวิตในปี 1542 ที่หอคอยแห่งลอนดอน รวมอายุราวๆ 19-21 ปี พระศพของพระนางนั้นถูกนำไปฝังที่ชาเปลรอยัลของมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์แอดวินคิวล่า ติดกับที่ฝังพระศพของพระราชินีแอนน์ โบลีน ผู้มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้อง หลังจากการประหารชีวิตพระราชินีแคทเธอรีนโฮเวิร์ดผ่านไปเกือบปี พระเจ้าเฮนรี่ก็ได้แต่งงานครั้งที่ 6 กับแคทเธอรีนพาร์ในวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 1543 ที่พระราชวังแฮมป์ตันคอร์ต โดยพื้นเพของราชินีองค์นี้นั้นถือว่าน่าเศร้าพอสมควร พระนางเกิดในปี 1512 เป็นลูกสาวของเซอร์โทมัสพาร์กับเลดี้มอสกรีน เมื่อเธออายุได้ 17 ปี ก็ได้แต่งงานครั้งแรกกับเซอร์เอ็ดเวิร์ดเบิร์ก เจ้าหน้าที่ในศาล แต่หลังจากแต่งงานได้เพียง 4 ปี เซอร์เอ็ดเวิร์ดก็ได้เสียชีวิตลง ทิ้งให้แคทเธอรีนเป็นม่ายในวัยเพียง 21 ปี ต่อมาในปี 1534 เธอแต่งงานครั้งที่ 2 กับลอร์ดลาติเมอร์ ขุนนางผู้มีอายุมากกว่าเธอถึง 2 เท่า แต่ถึงกระนั้นทั้งคู่ก็มีความรักใคร่กันดี ในช่วงที่พระเจ้าเฮนรี่ประกาศตัดขาดจากกรุงโรมเพื่อแต่งงานกับพระราชินีแอนน์ โบลีนนั้น ชาวคาทอลิกจำนวนหนึ่งได้รวมตัวกันก่อจลาจลในลิงคอล์นเชอร์ โดยที่สามีของเธอก็ได้เข้าร่วมด้วย จนเมื่อทางการได้จับตัวแคทเธอรีนและลูกเลี้ยงไว้เป็นตัวประกัน ลอร์ดลาติเมอร์จึงยอมจำนนในที่สุด หลังจากเหตุการณ์วุ่นวายสงบลง ทั้งครอบครัวก็ใช้ชีวิตอย่างปกติเรื่อยมา จนกระทั่งลอร์ดลาติเมอร์เสียชีวิตในปี 1543 แคทเธอรีนจึงเดินทางเข้าวังไปอยู่กับครอบครัวเดิม ที่นั่นเธอได้สร้างความสัมพันธ์อันดีกับเจ้าหญิงแมรี่และเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด รวมไปถึงได้พบรักกับโทมัสซีมัวร์ พี่ชายของอดีตราชินีเจนซีมัวร์ จนทั้งคู่กำลังวางแผนแต่งงานกัน แต่แคทเธอรีนก็รู้ตัวดีว่าพระเจ้าเฮนรี่กำลังหมายปองเธออยู่ เธอจึงละทิ้งทุกอย่างและยอมแต่งงานกับกษัตริย์ชราเมื่อพระองค์ยื่นคำขอมา ในช่วงชีวิตหลังแต่งงานนั้น เธอเปรียบเสมือนพยาบาลของกษัตริย์ ผู้ที่คอยช่วยเหลือพระองค์ในยามเจ็บป่วย และเป็นผู้นำโปรเตสแตนต์ที่เข้มแข็ง และทรงอิทธิพลที่สุดในราชสำนักอังกฤษ มีอิทธิพลทั้งในและนอกรั้วพระราชวัง เธอมีความสามารถในการปกครอง และสื่อสารภาษาต่างๆได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาละติน ภาษาฝรั่งเศส และภาษาอิตาลีเป็นต้น ด้วยเหตุผลต่างๆมากมาย ทำให้พระนางเป็นที่เคารพยำเกรงของเหล่าขุนนางทั่วราชสำนัก แต่ถึงกระนั้นศัตรูทางการเมืองคนสำคัญ คือบิชอปสตีเฟน การ์ดิเนอร์ และโทมัส ไรเทสลีย์ เอิร์ลแห่งเซาท์แฮมป์ตัน ได้ช่วยกันหาเหตุมายุยงให้พระเจ้าเฮนรี่ประหารชีวิตพระนางอยู่หลายครั้ง แต่ด้วยความเป็นเลิศทางวาทศิลป์ก็ทำให้พระราชินีรอดตายมาได้ทุกครั้งเช่นกัน เมื่อชีวิตคู่ดำเนินไปได้กว่า 5 ปี พระเจ้าเฮนรี่ก็เสด็จสวรรคตในปี 1547 พระราชินีแคทเธอรีนได้กลับไปแต่งงานกับโทมัส ซีมัวร์ ชายผู้เป็นที่รักในอดีต ทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันในปราสาทซูเดลี่อย่างมีความสุข และต่อมาในปี 1548 แคทเธอรีนได้ให้กำเนิดแมรี่ ซีมัวร์ ลูกสาวคนเดียวของเธอ ก่อนที่จะเสียชีวิตในอีกไม่กี่วันหลังจากนั้น รวมอายุ 36 ปี ศพของเธอนั้นถูกนำไปฝังไว้ในปราสาทซูเดลี่